สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมานะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Brawl Stars ด้วยตัวที่ชื่อว่า Surge นะครับ เราก็เล่นในศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวนะครับฮะโอเคลงไป นี่ข้างล่างมีใครอยู่นะแป๊บหนึ่งมันแหลกนะครับขอโทษนะครับท่านผู้ชม นี่ตีหนึ่งตีสองตีสามสี่ทีถึงจะกินได้หกพัน damage นะครับ นี่มีโรซ่าอยู่ นี่ตีได้เปล่าหนึ่งสองถ้าสามครั้งเราจะแปลงร่างได้นะครับ ให้แบบ เราให้เราเดินได้เร็วนะครับ นี่กินไปได้สองอันสองอันสองอันอ่ากล่องอันที่สามแล้วนะครับ โอเคก็ลงไปแล้วหาไปเดริลนะครับอ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กินบัคอีกอันนะครับ ตรงนั้นก็มีโคเลตอยู่ ตอนนี้มีฮิวขึ้นมา โอเคแป๊บนึงฮิวฮิวละพันฮิวละพันแป๊บนึง ulti เต็มเปล่าหนึ่ง ulti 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 นี่ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้แป๊บนึงนี่ก็โอเคโอเคดีมากตอนนี้กินไปสิบอัน ถ้ากินอันนี้ก็สิบเอ็ดอันนะครับท่านผู้ชมโอเคโอเค ตรงนั้นก็มีโคเลตอยู่ตีเปล่าหนึ่งสองโอเค ulti อืมตัวสุดท้ายอะไรนะครับ ลืมแล้วอ๋อ บี นะครับ อย่างนี้ก็จบ จบเฮ้ยยังไม่จบเหรอโอ้แป๊บนึงหนึ่งโอเคนะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ศึกประจันหน้าแบบคู่นะครับ อย่างนี้ก็จะมีสิบคนอยู่แต่ทีมคือห้าทีมนะครับ ทีมละสองคน โอเคเอมเบอร์นะครับ ทีมของผม อืมอ่า showdown ในประเทศอังกฤษเขาเรียกเอ้ยในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า showdown นะครับ เฮ้ยแป๊บนึงแต่ทำไมทำไมเอมเบอร์ตายเร็วจัง ชอบชอบไปจังตอนนี้ผมก็ต้องซ่อนหนีไว้นะครับ แล้วก็รอที่เอมเบอร์จะเกิดนะครับ ตรงนี้ตรงนั้นก็มีสตูสองสองตัว แล้วก็บาร์ลี่นะครับหนึ่งเอ้ยไม่โดน ต้องให้ ulti เต็มนะครับ ถึงจะได้แปลงร่างได้หนึ่งโอ้ไม่โดน เอ้ยแป๊บนึงจิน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 โอ้กระเจ็ดกระเจ็ดหนีไปก่อนหนีขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อแล้วลีออนมันจะมานะครับ ใช้ ulti มาผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็ตายเลย โอเคตอนนี้ก็ทีมที่เหลืออยู่ห้าคนนะครับเอมเบอร์มันตายเยอะมากนะครับ ผมก็อยากได้ประมาณที่หนึ่งไม่ก็ที่สองนะครับ จึงจะได้แบบถ้วยเพิ่มนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ซ่อนไว้นะครับ ตอนนี้ทีมเหลือก็สี่ทีมแล้วนะครับ แต่ถ้าตายตอนนี้ก็โดนลบนะครับ ตอนนี้ก็ สามทีมแป๊บนึง เอมเบอร์ทำพังดิ อันข้างล่าง เอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง มันแรงมากเลย หนึ่ง สอง สาม เอ้ย แป๊บนึง อ่ะ ตอนนี้ก็มาที่ Brawl Ball แล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็มีเซิร์ชนะครับ แล้วก็มี skin ด้วย แป๊บนึง อย่างนี้ก็ ตอนนี้ผมมี Star Power นะครับ หนึ่ง แล้วก็โยนไปให้แซนดี้ เอ้ย แป๊บนึง แล้วก็ให้ ให้บีบี้นะครับ ยิงได้เปล่า ยิงได้เปล่า อืม ยิงได้นะครับ บีบี้ ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เอ้ย แป๊บนึง เอ็กกาหนึ่ง สอง ให้ ulti เต็มนะครับ เซิร์ช แล้วก็ ulti เต็ม ถ้าอันแรกก็จะได้แบบ เอ่อ วิ่งเร็วนะครับ ถ้าครั้งที่สองอย่างนี้ก็ ให้มันเร็ว ให้มันยาวนะครับ ยิง ถ้าเป็นอันที่สามข้อ ก็ถ้าโดนผนัง หรือโดน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะ แยกเป็นสามทีนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ เอ้ย แป๊บนึง ยัง ยังไม่ถึงไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูถ้า ได้ถึงสามนะครับ อ่ะ ตอนนี้ตีเอ็ดก้าก่อนนะครับ เซิร์ช นี่ไง ไปข้างล่าง อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จะยิงไปทั้งหมดหกอันนะครับ หกนัดนะครับ ตอนนี้เซิร์ชอีกฝั่งก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ผมเก่งกว่าตั้งเยอะ อืม ใช่นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็น่าจะชนะนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขา ทำเล่นเหมือนบอทอะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ๋อ โอเค ถ้าเอ็ดการ์มาผมจะใช้ ulti แล้วก็ให้ damage นะครับ ถ้าใช้ ulti แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้นะครับ มันก็จะโดน damage ยิงได้เปล่า ยิงได้เปล่า โอเคนะครับ อย่างนี้ก็ชนะ นะครับ โอเค วันนี้ก็ใช้ชนะอย่างนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้สนุกก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ